สวัสดีครับพบกับจองลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้ององอิงนะครับ พอดีเดินมาเล่นหลังบ้านครับ มาเจอตูหลูพอดี ร้องเมียวเมียวเมียว ตะกี้มาตูนก็ให้กินไปร้องแล้วนะครับ แต่อาหารที่ซื้อมาไม่ทุ่งนึง ยังหาไม่เจอครับไม่รู้วายตรงไหน กำลังหาอยู่ครับแต่ยังมีอยู่ครับแต่ว่าตุ้งไม่ที่ไม่แก่ที่ หาไม่เจอ นี่ให้ไปหลายวันเนี่ยเนี่ยไม่เจอเลยพร้อมเลยน้องหืม หืม หืม ไม่ต้องไปเตียวแล้วนะพ่อเลย เอากินเดี๋ยวกิน ตื่นเช้ามาก็ไม่ต้องห่วงครับ น้ำตาก็ไม่ต้องอาบ เจอแกงซี่ข้าครับวาวุ่นกันแต่เช้ามืดทุกวัน แต่ก็ต้องจัดการ น้องให้เสร็จจับก่อนครับ ถึงจะไปทำอย่างอื่น เด็กๆไม่รู้เรื่องแล้วครับ อยากจะเตี๋ยวเล่นอย่างเดียวกินอิ่มปุ๊บก็อยากจะเตี๋ยวอยากจะเล่น <laughs> วุ่นวายกว่าจะเสร็จ แต่ถ้าเราไม่ได้มาเขากินเขาก็กินเองมันไม่เป็นเนาะธรรมดาครับ เอากินไปกิน อืม กินเลยกิน อืมใครอ่ะ ใคร ใคร เออ โดไม่กลัวหรอกไปดูมา หันมองเสียโดครับ เอาเร็วเร็วเอานี่เออเอา คือมันรำคาญนะครับกับกับเสียโดนะ อืมบ่าวโตนตั้งไว้บนหลังคานะครับอ่าเสียโดมันขึ้นมือไม่ได้ แต่ไม่รู้ปันปลื้อกับลุงเดียเดินมาเห็นมันร้องเรียกนะ ก็เลยหยิบมามาให้มันกินต่อกับมันก็กินเนาะ คือมันรำคาญเสียโดครับ เอากินน้ำมันเลย แต่ไปนอนนะป้อน นี่แสดงว่าเมื่อคืนตอนที่ลุงเดีย เดิน จวงจ้ามตุ่มกว่าๆนั้นจงใช้ไปเตี๋ยวกับอิ่มยังน้องอิ่มยัง เอานี่เอาเอาเลยเอาหมดเดี๋ยว เอาหมดเดี๋ยว เออเอาหมดนะ อิ่มเลยแล้ว เอาเออเอาหมดเดี๋ยวเลื่อนนิดเดียวเลย อืม เอาเดี๋ยว เอามาเด้อ นี่กระดูไว้ได้นี่นี่นี่ดูติ๋วนี่นี่ดูติ๋วนี่ อ๋อ เป็นรอง แต่ว่าไม่มีก้นขึ้นกับหนึ่งไว้กัด หนีเลยด้วยนะอย่ามากวนนะไปหนีเลย อย่ามากวนนะตัวเองกินแล้วไปเลยเสียไปไอ้ตูหลูมันจะกินนานไปไม่ต้องมา เวลาเขาเรียกมาไม่มาหนีหาย แต่เวลา กวนเขาตัวเองกินแล้วไป อย่ามาป้วนเปี้ยน ตูหลูมันจะกินไปแล้วไป เอาเลยตูหลูเอาเอาเนี่ยเนี่ยเอากินเดี๋ยว เนี่ยต้องต้องเฝ้าแบบนี้ครับเสียโดมันยองครับมันยอก ตั้งว่าถ้าไม่มีคนอยู่มันเปรี้ยมันกินหมดครับ กล้องเองไม่ค่อยกินนะ เดี๋ยวยองกินกล้องเปื่อนเอาอีกไหมฮะ เอาอีกไหม ก็กินไปสองรอบแล้วครับ เขาทำการกับเสียโดเสียโดมันชอบยอก เปลื้อปุ๊บก็แยงทันที ตัวโล อะตัวโล เตียว คนมันช่วยครับ แต่ว่าพอจับตัวดูสูบเลยเตียวใช้พลังงานมาก ไม่ต้องไปเตียวไหนเลยนะหืม นอนปักป้อน อืม นอนปักป้อนทีนี้เนาะ อืม นะ หืม นอนปักป้อนหืม ไปหาที่นอนได้แล้วไปทีนี้ เมื่อคืนเตียวแล้วใช่ไหมหืมเมื่อคืนน้องเตียวใช่ไหม หืมแอบนี่ไปเตียวแล้วใช่ไหม ฮะ ใช่ไหม หืม อืม อ่า เขามองแต่เสียด้วยครับ แต่จริงเขาไม่ได้นั่นได้กันนะครับแต่เสียด้วยมันชอบยอกครับ ยอกแล้วก็แย่งอาหารกินเสียแหละ เสียด้วย บางทีก็ไม่จะกินครับยอกยอกประตูรูวิ่งนี่ก็มันก็ไปนี่ เมื่อก็ว่าได้ยอกแล้วก็บายใจในเสีย ตูรูหนังมองอ่ะ ตูรูไม่เข้าเก๋เลยนี่ครับ ตูรูไม่มั่วนี่พอเห็นเสียดูมาก็คือ นี่นี่แต่ถ้าว่า แบบจวนตัวแบบแบบว่าตอนนี้ไม่พ้นหรือว่าตูรูโหมมากๆนี่ตูรู ตบหน้าปังเดียวครับ เสียโดต้อยครับ ส่วนมากแมวมันจะออกข้านะข้าหน้านะครับตบหน้าปุ๊บเดียวแป๊บเรียบร้อยครับเสียโดวิ่งเลยแล้ว แต่ตูหลู่มันไม่ไก่ตั้มครับมันรำคาญนะ ไม่ใช่ว่าเขาหลายฝัดหลายกัดกันแบบ อาฆาตนะครับแต่คือยอกนี่เสียโด เรานึกถึงคนนึงนะครับนะ ไอ้ยอกหมาหมาก็มันรำคาญนะครับ บางทีเรา อารมณ์ไม่ค่อยดีมันถึงมาเที่ยวยอกแบบไม่รู้จักเวลาอะไรแบบนี้ เหมือนคนนะครับแต่ถ้าว่าบอสที่ว่าก็ยอกเล่นกันก็ยอกครับ แต่ตูหลู่ไม่ไกล ไม่ไกลทุกแต่อะไรกับเสียโด ตูหลู่เบื่อกับเสียโด เห็นไหมแต่ว่าลุงเดียเดินสำรวจคืนนั้นนะตูหลู่มันนั่งอยู่ของมันดีๆนะ ไปหลายมัน แล้วไม่นี่ครับไม่ใช่ทำไรนี่หลายมันเสร็จแล้วก็เดินนี่เล่นเดินเจ้ย ตูหลู่มันเลยเสียอารมณ์ นึกถึงคนนั้นนะ เสียอารมณ์ครับ อิ่มแล้วไปพักผ่อนไป นะไปหาที่นอนเนาะ นอนลงนะเออไปไปหาที่นอนไปแล้วไปเออไปหาที่นอนไปพอแล้วไป ไปพอเนาะ เอาอีกเหรอ เอากินน้ำหมดเดี๋ยวเลือดร่องเม็ดไปเออแล้วก็ไปนอนไป อืม เอาครับสำหรับคลิปนี้นะครับแค่นี้นะครับนี่ลุงเดียเพิ่งเจอนะครับตูหลู่ อืมกับเจอคืนนั้นเลยครับกลางคืนที่นึง เออ ไปนอนไปนะไปนอนนะอืมไปนอนนะ อืม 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 <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด ซับสไครบ์ นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนแต่อย่ากดข้ามโฆษณานะครับผม ฝากติดตามช่องลุงเดียทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับป้านางแม่บ้านน้องอุ๋งอิงไว้ด้วยครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม ไปไปนอนไปตูหลู่ไป ไปมาเร็วไป มา มา เดี๋ยวก็มาที่นอนแล้วครับ